โอ้โหเพลง โอ้การฉีกขาสวัสดีครับวันนี้ผมไอโตะจะมาเล่นเกมอภินิหารยักษ์วัดมืด นี่เป็นผลงานใหม่ของพี่ LastWinterR ผู้สร้างเกม
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ฉันอยากดูผี
แล้วก็ยังมีเกมนี้ด้วย เอา หวยโอ้มี สองอันเลยด้วยกัน และสำหรับเนื้อเรื่องเกมนั้น เมื่อจู่ๆมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ปรากฏตัวขึ้นมามันทั้งลำใหญ่และตั้งโด ทำให้กองทัพทหารพยายามเข้ามาหยุดยั้งเจ้าสิ่งนั้นแต่ว่าไม่นานกองทัพทหารก็ต้องแตกพ่ายเมื่อพวกเขาทั้งหมดถูกควบคุมโดยไม่ทราบสาเหตุ และเมื่อคนขับยักษ์ The Fortify รู้ข่าวนี้เข้าเดี๋ยวก่อนอะไรคือคนขับยักษ์ <coughs> เมื่อเขารู้ข่าวนี้เขาจึงรีบตรงดิ่งไปที่ป่าหิมพานต์เพื่อไปนำเอาอาวุธลับที่ซุกซ่อนอยู่ในป่าออกมาและขับยักษ์ออกไปเพื่อหยุดยั้งความโกลาหลที่เกิดขึ้นครั้งนี้ และเขาจะทำได้หรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่อยากรู้เอ้า คือจากที่อ่านเนื้อเรื่องมาแล้วผมบอกได้เลยว่าผมว่าเกมนี้น่าจะได้มีสิทธิ์ชิงรางวัลออสการ์แน่ๆเพราะเรื่องมันแบบล้ำลึกมาก แซวเล่นเฉยนะครับพี่ขอบคุณมากเลยครับที่สร้างบ้านของผมไว้ในเกมพี่คราวก่อนครับ
กระบองโลหะ
<laughs> กระบองโลหะ
เปิดประตู
เปิดประตูขอบคุณที่บอกครับพี่
นี่หว่า
แล้วเราต้องทำอะไรเอ้ย เราคนขับยักษ์เราตัวใหญ่มากแล้วไอเด็กแรปนี่ตามมาเกมนี้ด้วยอ่ะ
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
ฮะ
ขอลายเซ็นหน่อยครับ
ขอลายเซ็นผมเลยครับโอ้ยคนดังซะด้วยเขินจังเลยอาจจะพี่เซ็นให้นะ เอ้า เซ็นไม่ได้นี่เอาเป็นว่าไปที่อื่นดีกว่าเฮ้ย ออกผจญภัยโอ้นี่เหรอปีศาจยักษ์ใหญ่ที่เขาว่าฟาด แต่ต้องบอกว่าผมชอบแอนิเมชันเกมมาก <laughs> พี่ทำดีนะครับเนี่ยลื่นไหลมากเลย ตายอะไรนี่ยังตามมาขอลายเซ็นอีกโอ้โหคนจะปราบไคจูถอยไป ฟาด ตายซะเจ้าพวกจิ้งจก ฮะรู้ไหมฉันคือใครฉันคือหน่วยปราบปรามจากไคจูหมายเลข8ชื่อหน่วยแล้วนะลืมไปแล้วให้ตายเถอะ <laughs> หน่วยปราบปรามหน่วยป้องกันนั่นแหละมีแค่นั้นไม่ใช่วะเฮ้ยผมเจอกุญแจเอาวะ เย้แสดงว่าเราไปด่านต่อไปได้แล้วได้ข่าวว่าเกมนี้มีถึง7ด่านด้วยกันนะครับเตรียมหัวร้อนยาวๆวงเล็บผมคนเดียวนี่แหละ
ล็อกใครมันสร้างประตูใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
โอ้นั่นดีครับงงเลยเฮ้ย เราสามารถต่อตัวกับน้องขอลายเซ็นได้กระโดดได้ไหมเฮ้ยเขาได้ เอาพี่น่าจะไม่ได้ตั้งใจให้ผมเข้าแบบนี้แต่ว่าผมเข้ามาได้นะครับผมเก่งผมเท่ผมอันตรายผมตีไม่โดน โอเคไม่เป็นไรเอาล่ะไปกันต่อนะครับดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้าง survey ฮะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นโอ้โหมีคนยิงเราเฮ้ยเอาจิ้งจกเต็มป่าเลยนี่พี่สะสมไคจูเหรอมันเยอะได้ขนาดนี้เนี่ย เอาจริงคือทางนั้นยังไม่ได้ไปนะครับขอลองไต่ขอบไปก่อนแล้วกันเผื่อมีของ เฮ้ยนั่นเราควรจะเข้าประตูแดงก่อนตามบทแล้ว อ่ะผมไปตามที่พี่เขาตั้งใจก่อนก็ได้ เปิดประตูไว้นั่นไงมีพลังสายฟ้าเขียวเราต้องไปเก็บฟาดอุ้ยไคจูมันกัดผม อันนี้ก็เปิดได้ใช่ไหมเปิดโอ้ไคจูควรเฮ้ยยังไงเนี่ยไคจู เลือดเราเหลือ19แล้วแย่แล้วผมต้องการที่เพิ่มเลือดโดยด่วนมีบอกว่าเกมนี้ไม่รู้มีไหม
ลำแสงจากฝ่ามือกูเอง
เอ้ยลำแฝงจากฝ่ามือตัวเอง ผมแข็งแกร่งขึ้นมันมีจำกัดนี่หว่าไม่น่ายิงเล่นเลยให้ตายเถอะ มาเข้ามาเลยเจ้าพวกจิ้งจก โอ้ยมันมีคนยิงเราด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนนะใครยิงวะ ตายซะเจ้าจิ้งจกนี่นะ ด้านหน้ากันเข้ามาอุ้ยนั่นมันผมเห็นคนที่ยิงผมแล้วไม่นะทหารเนี่ยตายไปยิงทหารตายแต่ยิงเด็กแรปไม่ตายเนี่ยนะเฮ้ยอีกแล้วทหารมันแอบหน่อยจังวะ
ลำแสงจากฝ่ามือกูเอง
หลบหลบปึ๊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 บยิง
ทหารถือปืนแบกปูนไปบอกตึก
ฟังเสียงพากย์ไม่ออกบังเบาเสียงดนตรีได้ไหมครับจะได้ฟังเสียงพี่พากย์พี่เขาจะชัดเสียงพากย์ระดับตำนานใครจะไม่อยากฟัง มาครับ โอ้เป็นร้อยเลยทหารเนี่ยทำไงเนี่ยยิง อีหยังอุ้ยอุ้ยนี่แน่เอาอะเหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งใช่ไหมสองตัวอู้หลายตัวเหมือนกันนะครับเนี่ย เปิดประตู ตายหมดยังทหาร เรียบร้อยเราจัดการหมดแล้วเราแก่งจริงๆเลยเลือดเหลือ9มีของเพิ่มเลือดไหมครับ
เองบ้างไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไร
โหขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยต้องสงสัยในชีวิตตอนเล่นเกมนี้ด้วยเหรอเฮ้ยมันยิงผมยิงคืน ตาย นี่นะ เฮ้ยมันยิงเรามันยิงเราเฮ้ยนี่นะเรียบร้อยเลือดเหลือ2จะรอดไปจากตรงนี้ได้ยังไงผมกำลังจะตายเฮ้ยอันนั้นอะไรกล่องพยาบาลใช่แล้ว โอเคในที่สุดก็เคลียร์พื้นที่ได้เวลาไปคุยกับพี่คนนี้
สังโค ยักษ์ตัวเล็กมันเล่นว่ะ
ฮะ
กระบองโลหะ
หนึ่งกระบองโลหะอุ้ย ไคจูมาตีไคจูก่อน เรียบร้อยสรุปพี่คนนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมครับนอกจากนะโมสังโฆ ฟาดเฮ้ย อ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ
ลำแสงจากฝ่ามือกูเอง
อุ้ยอุ้ยคู่ต่อสู้อ่ะคู่ต่อสู้แน่ๆ โอ้ ขึ้นไปนี่กลายเป็นเป้าใหญ่เดี๋ยวก่อน หุ่นยักษ์โอ้ สู้ไงครับเนี่ยยักษ์ใหญ่เจอหุ่นยักษ์ จะพวกซาโคโซเจอร์แกสู้ฉันไม่ได้หรอกหลบหลบผิวผิวอุ้ยเริ่มไม่ผิวแล้ว ยิง แตกไปหนึ่งไอ้พวกหุ่นกระจอกตอนนี้ลำแสงจากฝ่ามือผมเหลือแค่15นัดเท่านั้นผมต้องหาปืนใหม่ผมจะฝ่าหุ่นนั่นไป ยิงตายยังว่า10นัดโอเคตายแล้ว ไม่รู้กี่นัดตายนะครับแต่มันตายแล้ว มีปืนไหมมีปืนไหมมีปืนไหมไม่มีแย่แล้วนั่นกุญแจน้ำเงินกุญแจน้ำเงิน เฮ้ยได้กุญแจโอ้โหเจอยักษ์ใหญ่มือ กระบองโลหะแล้วฟาดฟาดตายผมเนี่ยกำลังจะตายแย่แล้วเฮ้ยเฮ้ยลำแสงจากฝ่ามือเพิ่มขอบคุณครับ เอาละได้เวลาไปห้องต่อไปนะครับ โอ้ อันนี้คือผ่านด่านแรกใช่ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ยจีจี้เหนียวไก่พี่มาขายตรงนี้ อยากซื้อเหนียวไก่จังเลยครับแต่ว่าซื้อไม่ได้โดนไล่ยิงอยู่โอ้โหแล้วทหารมันอยู่ไหนวะเนี่ยมองก็ไม่เห็น อ่ะยิงว่ามีรถถังด้วยว้าวโอ้โหหลบหลังตึก แกเจ้ารถถังผมปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำทำไมต้องมาเจอแบบนี้วะเนี่ยขอเข้าน้ำก่อนได้ไหมครับพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ยโอ้ย โอ้โหต้องเคลียร์พวกนี้ให้หมดก่อนหรือจะไปเข้าน้ำเลยดีโอ้ปวดท้องจริงอันนี้ไม่ได้ล้อเล่นอันนี้ไม่ไหวแล้ว มันเริ่มข้าศึกเริ่มโจมตีทั้งในเกมและนอกเกมโอ้ลำบาก พี่ปล่อยผมไปเถอะครับได้โปรดได้โปรด
A few moments later.
หลังจากไปเข้าห้องน้ำมาตอนนี้ผมฟิตปังพร้อมจะต่อสู้แล้วโอ้โหโอ้โหมาเป็นร้อยมาร้อยรถตำรวจเหรอรถอะไรครับเนี่ยวิ่งฝ่าได้ไหมเก็บกุญแจเย่เย่ แกตามฉันไม่ทันหรอกวิ่งฝ่าสรุปเราไม่ต้องฆ่าหมดก็ได้ใช่ไหมผมต้องพยายามวิ่งฝ่าไป กรมทหารราบทหารราบนี่คือมีน้ำตกหรือเปล่าโอ้แล้วไปปีเป็นร้อยผมต้องผ่านตรงนี้ไปได้ยังไงครับเนี่ย โอ้ตรงนี้ก็มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอเอ้ยอันนี้มีโอ้โอ้ว้าวโอ้ตรงไหนมีของให้เก็บวะเนี่ยต้องเข้าทหารราบแล้วล่ะผมว่าต้องมีน่าจะมีอาวุธให้เรากระสุนผมจะหมดอีกแล้วเหลือ22นัดจะสู้ยังไงไปทางขวาเลี้ยวได้เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เอาว่ะโอ้เลี้ยวได้เลี้ยวได้จริงเฮ้ยประตูแดงประตูแดงเรามีกุญแจไข เข้ามาทำไมวะเนี่ยอ้าวอุ้ยนี่ กล่องพยาบาลระเบิดมีทุกอย่างมีทุกอย่างที่ผมต้องการเอาละวางแผนก่อนผมควรไปทางไหน ทางนี้มีก็อดซิลล่าเต็มเลย โอ้ เสียงมาแบบบั๊กเลยอ่ะ อุ้ยทหาร ไอทหารบ้านี่ตายทหารตายแล้วโอเคข้างหลังมันยิงเรามันมาอีกคนนึงมันมาเพิ่มหนี ว้ายโอ้ทหารเป็นร้อย โอ้ผมหนีรอดออกมาได้ โอ้แล้วเสียงบั๊กขนาดนี้พี่ๆเอาละครับตอนนี้ผมกำลังฝ่าวงล้อมเพื่อไปยังกรมทหารราบเรียบร้อยฝ่าเข้าไปเหลือตัวหนึ่ง มีตัวเล็กด้วย เรียบร้อยเอาว่ามีอะไรให้เก็บมีอะไรให้เก็บไม่มีโอ้โหนึกว่ามีของ สรุปมาทำไมครับเนี่ยตรงนี้มีก็อดซิลล่าตัวน้อยน่ารักเฮ้ยเราปีนเต็นท์ได้เอาว่าเทคนิคใหม่ อุ้ย เอ้า มีเกาะให้เก็บ โอ้โห เมื่อกี้เกาะยังเหลืออยู่นะครับ เสียดาย เฮ้ย โอ้โห โอ้โอ้แล้วผมเข้ามาหน่อยที่ทางตันนี่หว่า เฮ้ย ปีนออกไม่ได้แล้ว โอ้ ผมต้องฝ่าออกไปจากวงล้อมบ้านนี่ ยิง ยิง เอาดิ เอาดิ เอาดิโหจะจัดเอาโดดเหยียบรถถังไปดีกว่า <laughs> ไม่อยู่แล้ว แล้วกุญแจเขียวอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย ข้างบนมีของให้เก็บเยอะมาก เฮ้ย แสดงว่าผมบู๊ได้หมดเลยดิ อย่างนี้ ไม่ต้องกลัว มีของให้เก็บเยอะ เออ ยิง แล้วก็เดินฝ่าวงล้อ อะไรพวกนี้เนี่ยหาเรื่องจังเลย อู้อู้ทหารเป็นร้อยแล้วเพิ่งเห็น <laughs> เยอะจัด โอเค แต่ว่าเราฝ่าออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับ เพราะงั้นผมจะฝ่าไปเลยแบบไม่สนใจอะไร ไม่มีทางที่ใครจะหยุดยั้งผมได้ มีอะไรให้เก็บไหมครับเนี่ย โอ้โห มีเป็นกองทัพไอ้นั่นจรวดเหรอ คืออะไร อยากไปเก็บจัง อยากรู้ แต่ยิงไปก่อน ไต่ขอบได้ไหมโอ้ไม่มีขอบให้ไต่ โอ้กระสุน กระสุนเยอะจัด โอ้ เกมบ้านี่ เอาสู้กันบนน้ำแล้ว <laughs> เยอะจัดจัดเฮ้ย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 นั่นนั่นนั่นจรวดจรวดอยู่ตรงหน้าเรา เราต้องเก็บ ต้องเก็บ เออ ได้จรวดมาแล้ว มือจรวด เอาเหรอ ตาย ตาย เออ ตาย <laughs> ผมออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่าบ้าเอ้ย save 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 เพื่อความปลอดภัย save เอาล่ะ ไปต่อได้ เย้ โอ้ ออกมาเจอไอ้แก๊งบ้านี่ต่อ กุญแจอยู่ไหนวะ ทางไปต่ออยู่ไหน ต้องฆ่าพวกนี้เหรอ ว่าแต่มันยิงกระจายดีเหมือนกันนะครับ มือจรวดนี่ โดนทหารตัวเล็ก เปิดประตู โอเค ไอทางนี้อาจจะมี โอ้ยนี่กุญแจเขียว เอาว่ามันซ่อนอยู่นี่ มันซ่อนอยู่นี่ ได้แล้ว โดดหลบ ตอนนี้ไม่สู้แล้วพอกันที มีอะไรวะ เฮ้ย กุญแจน้ำเงิน แล้วก็มือจรวด ขอบคุณครับในที่สุด ในที่สุด ฮึบ เฮ้ย อะไรอะปืนใหม่ เอายิง <laughs> อุ้ยโคตรเจ๋งนะอันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เอามือจรวดไป เอาว่า ผมพร้อมจะถล่มทุกอย่างที่เข้ามาแล้ว โอ้ขอโทษ ขอโทษครับพี่ ไม่พร้อม ไม่พร้อม เยอะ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 ไปหน่อย เยอะไปหน่อย ยิง กระบองโลหะ เอามาทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โอ้โดนยิงเกาะรถเยอะมาก เยอะมาก หนีดีกว่า สรุปคือคนเราคือคนขับยักษ์แน่นะ ผมว่าเหมือนหุ่นมากกว่าเลย ให้ตายเถอะ โอเค มาสู่ดงสมรภูมิบ้านนี่อีกรอบนะครับ เอ้า เฮ้ยทำไมรอบนี้โล่ง คือทุกคนเดินตามผมไม่หมดแล้วอ่ะ มันโล่งเลย เอาว่ะอุ้ยอุ้ยโล่งโล่งก็บ้าแล้ว เป็นร้อย เป็นร้อยอยู่นั่น อยู่นั่น เฮ้ย เฮ้ย กระสุน ขอเก็บกระสุนก่อน เก็บกระสุนก่อน เก็บกระสุนก่อนอ๋อโดนยิง ว้าวกลับไปยังไงวะเนี่ย ยูเทิร์นยังไงเรามีเป็นร้อย เป็นร้อยจริงๆ อันนี้ละกัน ตาย ตาย ตายดิ ตาย เออโอ้ย เอาว่ะนอนอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ ไปหนี ได้เวลาหนีแล้ว กระบองโลหะ เปิด เปิด ไม่อยู่แล้ว บ้าอะไรครับเนี่ยเกมนี้
ลำแสงจากฝ่ามือกูเอง
save ก่อนเลยกำแฝงจากฝ่ามือนี่ <laughs> คือยังไงนะ อุ้ย ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำแห่งหนึ่งนะครับ มีเฮลิคอปเตอร์มาทักทาย โอ้ ซอยแรก โอเคเอาเป็นว่าเราพยายาม survey ก่อนว่าตรงไหนมีของให้เก็บเก็บแล้วหนีแค่นั้นพอเกมนี้เฮ้ยแล้วเลือดเหลือ13ได้ไงโดนใครยิงมาทำไมเลือดเหลือเท่านี้โอ้ชีวิตยากอีกแล้ว hard mode hard mode สู้ไม่ได้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนหาของเก็บหาของที่เก็บได้ จรวด10ทิศยิงโอ้โดนยิงไปแล้วนัดหนึ่งเฮ้ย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 ต้องหากุญแจแดง มากสรุปคือผมโหลด save มาใหม่นะครับจะได้มีเลือดกับเกราะเยอะๆให้ตายเถอะไม่น่าไปซัดกับแก๊งพวกนี้เลยแก๊งนี้ใส่ไม่ดีพวกนี้เนี่ยอุ้ยโอ้ว้าวไปแล้ว รอบนี้มาแบบเลือดเต็มๆ easy ออกมาจากรูโอ้ออกมาจากรูเจอเพื่อนเป็นร้อย เฮ้ยแต่จรวด10ทิศดีเหมือนกันนะผมว่ามันยิงกวาดดียิงกระจายนะครับโดนหลายตัวเอาว่าเอา ยังไงเนี่ยเราเนี่ยโอ้ว้าวโอ้เริ่มโดนยิงเยอะเริ่มเจ็บ ฝ่าไปฝ่าไป โอเคใช่ยังชั่วกุญแจอยู่ไหนวะเนี่ย ต้องฝ่าไปทางนี้เหรอ ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ท่าทางมีทางไปยิง โอเค เอาไม่เห็นมีของแปลกๆเฮ้ยผมหาของไม่เจอเฮ้ยนี่มีเลือดให้เก็บแต่ผมเลือดเต็ม
ปืนกล
อะไรดีอะกระบองโลหะแล้วกัน <laughs> แค่ไคจูตัวเดียวเฮ้ยอ๋อมันมีทางเข้าข้างในเอาว่ะ
ลำแสงจากฝ่ามือกูเอง
ลำแสงจากฝ่ามือตัวเองเฮ้ยรถถังมาไงเนี่ยขอไต่ได้ไหมขอไต่รถถังไต่ ขึ้นบน <laughs> hack map ขี้โกงก่อนต้องจังหวะนี้ขอโกงก่อน โอ้ยตรงนั้นน่าเหยียบมากนะครับตรงขอบหรือว่าไม่มีให้เหยียบวะ มันมีคนยิงเราอยู่เดี๋ยวก่อน เฮ้ยนั่นกุญแจแดงเจอแล้วเอาติดอะไรเนี่ยติดรถถังขอไต่ก่อนครับขอบคุณครับ ฮ่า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  โอเคเราได้กุญแจแดงกับปืนกลอันใหญ่มานะครับ
ยิงไปทิศเดียว
จรวด10ทิศแต่ยิงไปทิศเดียวเราได้ปืนนี้มาเยอะเลยนะครับปืนกล
เฮ้ย
เปิดโอ้เปิดมาเจอเป็นร้อยเลยไม่นี่ขวดมันขวดเรา เปิดประตูว้าว ขอไต่หน่อยรถถังรถถังรถถังขอบใจขอบใจโอ้ โอ้ไต่ขึ้นมาเจอแบบนี้ผมกด save เลยอะไรวะเนี่ย เป็นร้อยเป็นร้อย โอ้ว้าวโอ้ว้าวแมงสาบแมงสาบโอ้โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะไปหน่อยดิเยอะไป นี่คืออะไรครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมไปออกทางออกแกนไลน์ก่อน ยิงยิงมันเยอะจัดๆหรือว่าต้องยิงวะผมทำไงดีผมไต่ขอบผมใช่ผมใช้เทคนิคไต่ขอบเหมือนเดิมเฮ้ย ไต่ขอบคือที่กลยุทธ์ที่ดีที่สุดกลยุทธ์เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะนั่นไปไหนนั่นทางเก่าอันนี้จุดเริ่มต้นของเกมอ่ะ <laughs> save ก่อนเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวพักหายใจ ตรงนี้ถ้าเราลงไปมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเกมนะครับเราสามารถหลอกทุกคนมากองตรงนี้ได้ กองกันอยู่ตรงนี้นะพวกเราก็กลับไปทางเก่าเอาว่าโอ้เป็นกลยุทธ์ที่แนบเนียน โอเคผมมั่นใจว่าศัตรูน่าจะตามผมมา นิดหน่อยมีนิดหน่อยแต่น่าจะตามมาไม่ได้ที่เหลือ เห็นไหมแบบตอนนี้สงบนะครับไม่มีโอ้ <laughs> ไม่มีใครมารบกวนจริงหรือว่ามาเป็นร้อยเลยเฮ้ยผมไปทางอื่น โอ้ โอ้โอ้อุ้ยหมดยังแมลงเนี่ยแมลงใกล้หมดแล้วเอาว่าหมดแล้วใช่ไหมมันเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว ตะบองโลหะไม่เอาเอาจรวด10 ทิศยิง เฮลิคอปเตอร์เหรอยังไงยัง เฮ้ยคุณเจอกุญแจเขียวในที่สุดมันอยู่กลางเมืองมันอยู่โอ้เข้าไปยังไงวะเก็บยังกุญแจเขียวเก็บแล้วเก็บแล้วในที่สุดโอ้โอ้ เรารอดมาได้เราเก่งมากเราเก่งมากผมรู้สึกว่าผมเก่งมากผมภูมิใจในตัวเองสุดๆเข้าไป ข้างในนี้มีอะไรมีแมลงมีกุญแจน้ำเงิน โอ้แมลงมันข่วนผม โอ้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  โอเคทุกอย่างดูดี ผมว่ามันน่าจะกองกันอยู่หน้าประตูอ่ะผมต้องเตรียมศาสตร์ นั่นไงเล่า <laughs> เปิดประตู เตรียมฝ่าเฮ้ยยิง <laughs> ไปแล้ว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 โอ้โหกุญแจน้ำเงินประตูอยู่ทางขวาต้องจะผ่านด่านนี้สักที ป้าเอ้ยปกติผมชอบเกมที่มีเนื้อเรื่องมากกว่านะครับอันนี้ไม่ไหวจริงเฮ้ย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 แต่ผมก็ยังเล่นเพราะผมเป็นแฟนคลับพี่LastWinterR นั่นใช่แล้วแฟนคลับยุคบุกเบิกเลยตามมาตั้งแต่เกมแรกๆนะครับ โอ้ชีวิตคนขับยักษ์มันก็ลำบากแบบนี้แหละอันนี้อุโมงค์เลยเนี่ยเข้าได้ไหมไม่น่าได้นะครับ โอ้โห โอ้มีคนมาขอลายเซ็นเต็มเลยเอาแล้วนี่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเอาฝ่าไปโอ้ยมนุษย์ต่างดาวคนเอายิงเด็กแล้วได้แล้วเหรออยู่ๆก็ยิงได้กุญแจแดงขอบคุณครับเฮ้ยโรงพยาบาลผมไม่รู้ผมต้องไปทางไหนดีเลยเอา อะไรก่อนโอ้โหอะไรเต็มไปหมดจังหวะนี้ไอ้เก็บเลือดเก็บ มีแต่เลือดเหรอไม่มีเกาะเหรออยากได้เกาะครับพี่เด็กแรปถอยไป บ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้จังหวะนี้อยู่ไม่ได้จริงๆมันอยู่ไม่ได้จริงๆเราต้องไต่ขอบไต่ขอบเอ้ยเข้าประตูเขียวเอาว่ะมีดัชนีชี้ตายแล้วเข้าแล้วออกไงวะ
ใครมันสร้างประตูใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
<laughs> ผมโดนขัง เฮ้ยนี่ไงประตูแดงผมเจอแล้วในที่สุดยิงกูเด็กแนวเด็กแรปใครบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์ในนี้ก่อนเคลียร์ในนี้จะได้หลบ เฮ้ยโอ้มีหุ่นแดงแรง3 เท่าว้าว มันเพิ่มสีแดงแล้วมันเก่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ไอ้พวกนี้เข้ามาได้ด้วยเหรอเฮ้ย เลือดเหลือ2ได้ไงวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นตัวนี้โหดมากเอ้า เฮ้ยกุญแจเขียวแจเขียวอ่ะเราได้กุญแจเขียวแล้วว่าผมไม่สู้ครับพี่ขอโทษครับโอ้ยจรวดก็มาเฮ้ยปล่อยผมออกไป โอ้โหปล่อยผมออกไปก็ไม่ได้ออกไม่ได้ บ้าเอ้ย แมงสาบเข้า โอ้ ไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหเลือดเหลือ21เท่านั้นแล้วผมจะไปประตูเขียวได้ไงวะเนี่ย ขึ้นตึกขึ้นตึกก่อนนี้โอ้โหเกาะมีเกาะด้วยโอ้โหเกาะเต็มเลยว้าวว้าวโอ้ของดีของดีของดีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบครับขอบครับ โอ้เดี๋ยวมาออกทะเลแกนไลน์เดี๋ยวก่อนเราต้องกลับไปทางเก่านะครับเพื่อไปเปิดประตูเขียวก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอเคในที่สุดเราก็เอาเปิดประตูเขียวและเก็บกุญแจได้แล้วนะครับใกล้ผ่านด่านนี้แล้วแค่วิ่งฝ่าไป save ก่อน อุ้ยยาอยากได้ยาบนตึกจังเลยครับต้องปีนอีกแล้วเหรอเด็กแรปช่วยด้วยเด็กแรปเด็กแรปอยู่ไหนวะเด็กแรปขอบใจ โอ้โหขอบใจมากนายช่วยฉันได้เยอะเลยมาเก็บหมดยังวะ ยังไม่หมดยังไม่ได้เก็บยาย้อนไปเก็บ <laughs> นินจานี่แหละวิธีนินจาของฉัน ไต่หลังคาเฮ้ยโอ้โหมีให้เก็บทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้เลือดเกือบเต็มลาก่อน ออกจากด่านนี้ สเต็ปวัยรุ่น PB กระโดดอย่างเดียว และเด็กก็จะมาถามว่า PB คืออะไรเหรอพี่ ฮะ สาวนี่คืออะไรครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห ผมรู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากอะไรบ้างองกระสุนอย่างเยอะไม่มีที่ให้ตายด้วยแมงสาบช่วยด้วยขอตายได้ไหมโอ้ โหโอ้โหหนีเข้ารูก่อนหนีเข้ารูหนีเข้ารูหนีเข้ารูไม่มีอะไรให้หนีเลย <laughs> ตายเริ่มมาน่าจะตายเลย ผมน่าจะตายว่ะ <laughs> อะไรก่อน ไปชี้เป็นชี้ตาย อันนี้มันยิงเบามันยิงแบบว่าช้าๆแต่แรงเหรอ เพลงใครร้องเพลงครับเนี่ย ฟังอยู่ครับพี่ อ่ะยิงยิง หมดยัง หมดแล้วผมถล่มหมดจนได้โอ้แต่เสียเลือดไปเยอะอยู่ โอ้ยโหมันมีตัวแดงมาไล่ยิงผมโอ้ว้าวว้าว โอ้โหตัวแดงเยอะเลยดิประเด็น ปืนกลชี้เป็นชี้ตาย ยิงไอ้ตัวแดงก่อนเดี๋ยวชี้เป็นชี้ตายเนี่ยตายไปโอ้เลือดเหลือ15เลือดเหลือ15
แสงจากฝ่ามือกูเอง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อรอบนี้คือผมเคลียร์หมด map หมด map แบบจริงๆมีอะไรให้เก็บบ้าง ไม่ใช่อนิเมะรู้ เพลงนี้มันหลอนมูหูผมมากเอาจริง นี่ไม่ใช่อนิเมะ นี่ไม่ใช่อนิเมะ ฟังไปฟังมาก็เริ่มเพราะดีเหมือนกันนะเพลงเนี้ย มันไม่ใช่อนิเมะ มันไม่ใช่อนิเมะ เพลงอะไรครับนี่ <laughs> โอ้โห อันนี้คือผมฆ่าหมดแบบหมดจริงๆนะครับแบบ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง เอ้ยสุดแมปครับขอบคุณครับที่บอก ผมทรมานกับการเล่นเกมนี้มากผมเริ่มจะเกลียดพี่LastWinterR แล้ว โอ้แต่ว่าเคลียร์หมดทุกอย่างจริงนะครับ มีเกาะให้เก็บด้วยแต่ว่าเต็มตอนนี้ ผมซัดไอ้นั่นก่อนเลยได้ไหมเห็นขามันไหมครับยิงโอ้ยติดประตู ยิง ไม่โดนเหรอ โอ้ hitbox คุณอยู่ตรงไหนครับเนี่ย โอ้เป็นร้อย เก็บไว้หลอกเด็กแถวบ้านเถอะผมขอเวลาครึ่งชั่วโมงในการเคลียร์มัน ยิง เออตาย ตาย อีกตัวหนึ่ง มายิง เออ เอาว่าโอ้โหมีทุกอย่างให้เก็บพร้อมนะครับ กระสุนปืนเสียดายเกาะเราเต็ม ในที่สุดก็ได้ไปต่อ ฮะผมรู้สึกใจคอไม่ดียังไงไม่รู้นี่ด่านบอสหรือเปล่า หนังสยองขวัญมาแล้ว ฮะอุ้ยตัวอะไรครับเนี่ยหลอนจัดจัด พูด เฮ้ย รอบนี้ไม่มีอะไรให้ตุกติกด้วยนะต้องวิ่งผ่านไปอย่างเดียววิ่งฝ่ามีหนอนไส้เดือนเต็มไปหมดจังหวะนี้ เราต้องหาทางออกจากที่นี่เหรอครับเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ควบคุมทหารใช่ไหมเพราะที่ผ่านมาที่เราสู้เนี่ยเป็นทหารที่ถูกควบคุมนะครับ หลอนจัดจัดหัวมีแต่หัว ผมว่าผมตายว่ะ โอ้กุญแจแดง มีเกาะให้เก็บไหมครับพี่ เฮ้ยเกาะนี่ไงเจอแล้วโอ้โหมีหนอนน้องหนอนเต็มเลย ตายยากซะด้วยเราเนี่ย เออเละ ไอตัวนี้อีก เรียบร้อย save คือเกมนี้มันต้องเล่นยิงไปด้วย save ไปด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยหมดแล้วเนาะ เย่ โอ้ยหน้าหลอนนี่มาอีกแล้วพี่หน้าหลบเสา ผมว่ากระสุนผมเริ่มหมดต้องประหยัดหน่อยนะครับ ลำแสงจากฝ่ามือน่าจะช่วยเราได้บ้าง อุ้ยจุก เกือบโดนยิง พี่เขาหลอนจังวะ รอดักยิง ตาย เรียบร้อย
ลำแสงจากฝ่ามือ
โอ้โหหลอดแดง อันนี้คือเคลียร์หมดแมปหรือยังยังมีอีกมันยังไม่หมด เอา reload ไม่ได้โอ้โหปืนหมดว้าว
จากฝ่ามือกูเองจรวดสิบทิศจะยิงกระบอกปืนกล
อุ้ย ในที่สุดก็เจอทางเข้าแต่กระสุนจะหมดแล้ว อ้าว ทำไมมันแดง แปลกๆ เปิดปากประตูและเมก้านั่นคืออะไรผมอยากรู้มาก สอย ตาย โอ้โห อีกฝั่งหนึ่ง ยิง โอเค
ชี้เป็นชี้ตาย
หมดยังหมดห้องโอเคได้กุญแจเขียวกล่องพยาบาลและ เมกา คืออะไร
เมกาจันทรุปราคา
เมกาจันทรุปราคาอาวุธใหม่เหรอ โอ้ ได้เวลาลองของใหม่เมกาจันทรุปราคา เอามันระเบิดหมดแมปโดนตัวเองด้วยเหรอ
จันทรุปราคา
เอาไปกินพวกแก ตูมมันยังเหลือน้องๆอยู่อ่ะมันยังไม่หมดยังต้องเอาอีกเอ้ยระวังโดนตัวเองอุ้ย มันมีคนยิงสวน <laughs> มัน ว้าวว้าวเดี๋ยวผมติดผมออกไม่ได้เปิดก่อนเฮ้ย มันเอา ยังไงล่ะเราเนี่ย บึ้มหมดยังอะ ล้างผ่านยังไม่หมดอีกเหรอพี่ถึกรอดอยู่ได้ยังไงวะ ฮึม น่าจะหมดแล้วนะแต่จริงๆเรายิงใครไม่ได้นะยิงใครแล้วตายเองเฮ้ยเกาะเฮ้ยกุญแจ ไม่มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ไม่มี โอ้เขายังชั่วมีปืนด้วยทุกอย่างเฮ้ยมีเซอร์ไพรส์มีน้องเว้ยน้องเต็มเลย
กระบองโลหะลำแสงจากฝ่ามือกูเอง
ยิงไม่ออก กระ <laughs> สุนหมด
ปืนกล
โอ้ หนีไม่อยู่แล้วไปดีกว่า ว้าวว้าวว้าวปืนมันแรงแต่อันตรายนะครับ เย้ในที่สุดผมก็จะผ่านจากเกมบ้านี่มันหรือมันยังไม่จบป่ะผมว่ามันต้องมีห้องบอสแน่เลย อะไรครับเนี่ย นี่เขาพูดอะไร <laughs> ฟังไม่ออก
เมกาจันทรุปราคา
ฮะอันนี้คือทางตันไม่ใช่เหรอ เปิดประตูเฮ้ยนั่นบอสเหรอบอสใช่ไหมยิง เจอเมกาของฉันหน่อยเป็นไง สู้ อุ้ยว้าว ตายยากมันไม่ตายยิงต้องยิงให้โดนอ่ะหรือไม่โดนหรือมันระเบิดแต่มันควรจะโดนดิตายแล้วเอาว่ะเสร็จไปหนึ่ง <laughs> อันนี้คือเพิ่งตัวแรกเหรอลองบอสเหรอบอสเล็ก แสดงว่าต้องมีบอสใหญ่และใหญ่กว่านี้อยู่โอ้โห ชีวิต เปิดประตูอันนี้ห้ามล่วงอ่ะ ได้ดิ ไม่ยากครับ <laughs> เริ่มยากแล้วเริ่มยากเฮ้ยเอา <laughs> ไอเกมบ้านี่ กำหมัด ไปกระโดดปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยย่อถึงแล้ว มันคงไม่มีเซอร์ไพรส์ผมว่ามี save โอ้แต่เลือดผมน้อยนะครับไม่น่า save เท่าไหร่น่าเสียดายเอาไงดีอ่ะ save ตรงนี้แหละ เปิดอ่ะเปิดไม่สุดด้วยนะเปิดแบบ โอ้ อ้าว เอาตายแล้วเหรอ <laughs> นัดเดียวเลยเหรอแต่สมกับเป็นเมกาจันทรุปราคา ไปครับ เปิดประตูมันยังมีห้องหนึ่ง จบซะแล้ว และนี่ก็คือสุดยอดฉากจบของเกมนี้
ลำแสงจากฝ่ามือกูเอง รีโหลด
ขอลายเซ็นล่ะ อ้าวแล้วทำไมเราตาย <laughs> แล้วสรุปว่าอันนี้คือ
อย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉัน ฉันเป็นแค่ หมู
อย่าบอกนะว่านี่คือบอสใหญ่ของเกมก็คือหมูคือต้นตอฟันผุที่เป็นคนควบคุมทหารแล้ววางแผนจะยึดครองโลกอย่างนั้นเหรอ ถ้าเราฆ่าหมูเกมก็จบแค่นั้น และนี่ก็เป็นการเดินทางของคนขับยักษ์เข้าไปในป่าหิมพานต์เพื่อไปนำเอาอาวุธออกมาและกวาดล้างพวกสัตว์ประหลาดให้หมดดาวโลกอ้าวสรุปเนื้อเรื่องตอนแรกคือ spoil ทุกอย่างหมดแล้ว story คือตามนั้นเลยจริงๆมีแค่นั้น เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับถ้าเห็นแก่ความพยายามของผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งกำลังใจให้ผมด้วยเอาจริงๆคือเล่นไป2ชั่วโมงคุณคิดดูผมต้องทรมานกับไอ้บ้านนี่มาอยู่2ชั่วโมงแล้วมันจบแบบนี้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับผมรักพี่LastWinterRเสมอนะครับรอเกมต่อไป สำหรับใครที่ชื่นชอบผลงานพี่แกก็อย่าลืมไปอ่านการ์ตูนด้วยนะครับ พี่แกเขียนการ์ตูนด้วยนะ แล้วใครสนใจอยากไปหัวร้อนเองก็ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วไปกดโหลดมาเล่นกันได้นะครับจะได้รู้ว่าผมทรมานแค่ไหน